สบายดีพี่น้อง นี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ฝากของกินมาให้แม่หมอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ฝากของกินมาให้ ได้กระดูกอ่อน ได้ไส้อ่อน ไส้งัว เพี้ย บี จะให้นางอ้นต้ม พากันกิน แซ่บๆ เนาะ คนเฮานี่แหละ คนเฮากะมีคนฮักก็มีคนซังคือว่านั่นแหละเนาะ คนฮักถ่อแผ่นหนัง คนซังถ่อแผ่นสาด ผู้เพิ่นฮักเพิ่นก็ให้เฮากินคือแนวนี้แหละนี่ แบ่งปันให้กินเนาะ ได้อยู่ได้กินก็คิดฮอดคิดถึงก็เลยเอามาให้ เอามาให้อยู่หน้าบ้าน ให้นำนางอ้นได้ แม่หมอนบ่ได้เห็นซ้ำ เพิ่นไปธุระเพิ่น ว่าเพิ่นสิมาบ่หรือบ่แหละ มากินนำกันบ่หรือบ่แหละ เฮ้ย ท้าวนี่ก็นอนอยู่นี่ โกโก้ ลุกมาเลยเด้อ ลุกมา สบายดี สบายดี สำบายดี สำบายดี สบายดี มาเด้อ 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 <laughs> เอ้ย พอได้หยอกแต่โกโก้นี่แหละ มา มา สบายดีเด้ มา มือนั่น พู้นหั่น พู้น พู้น หัวหมุนเขา มิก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 เด้เพิ่น พู้น มันก็พู้น พู้น ความสำออยเพิ่นนะ เบิ่งก่อน พู้น ความสำออยเพิ่น มันความสำออยเพิ่น กระโตก็หนักหนัก ซ้ำกระโต <laughs> กระโตก็หนักหนัก ผู้ป้าจะยกก็บ่ขึ้น โพด เบิ่งหน่อยก็หา โพด ทะลึ่ง ทะลึ่ง เอาทะลึ่ง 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 ทะลึ่ง เอาทะลึ่ง ทะลึ่ง ตีหำน้อยมันนี่ มันงะหำน้อยมันนี่ ตีหำน้อยมันนี่ เอ้ย มาพี้ก็หยอกโกโก้ เมือหานางหล้าก็หยอกดุกดิก ปีโป้ น้ำตาล เบิ่งก่อน ว่าเพิ่นใหญ่ส่ำใดนี่ หึ กระโตสันยังบักใหญ่เลย น้ำหนักเท่าใดล่ะนี่ แม่น 30 โลแล้วบ่นี่ โพดแหละ เบิ่งก่อน บ่หมุนเขา ยกยกยก เบิ่งก่อน โพ โพ เว้ย โพ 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 หนักแท้ๆ ก็มันหนักแท้ๆ ไป ไป นี่ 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 มาใกล้ข่อยบัดนี้ หยอกส่ำนี้แหละ บ่หยอกหลาย มาพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ต้มไส้งัว แจ่วเพี้ย แจ่วบีขมๆ ผักกินกับ มาแซ่บๆ มาเด้อ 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 กินข้าวนำกันเด้อ <laughs> มาแซบๆ ต้มใส้งัว ใหญ่ใจดี มาฝากให้กิน <laughs> มาเด้อ มาเด้อ นางอ้นเพิ่นก็กินไปแล้วกับผัวเพิ่น อาบน้ำเดี๋ยวนี้ พาตาเมฆอาบน้ำ อะไร ข้าวมันคือแข็งอันนี้บ่อ้น ข้าวคือบ่ฮ้อน ข้าวเย็นบ่ได้ติบอันนี้นะ เดี๋ยวข้าวนึ่งเช้านี่ เอาเบิ่งข้าวติ๊บนั่นก่อน ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งข้าวก่อน อ่ะ กินต่อ ลกถือข้าวเย็น แม่หมอนขออนุญาตนั่งเด้อนี่เด้อ อุ้ย สั่งได้เป็นวันนี่ หลายแท้ๆ มา มา ลูกหลานกินนำแม่เด้อ ลูกหลานที่ฮักแพงหมดคู่ทุกคน มา มาจ้ำแจ่วเพี้ยนำกัน มา อ้น มาแม่ ต้มไส้ แซ่บได้
อ้าว
เข้ามา เข้ามา พอดีเลย นี่กำลังตั้ง
ซื้อกาแฟนมให้ป้าพี่น้องเอ้ย ถืกหวยเมื่อคืนนี่ เลี้ยงกาแฟนม
หลานสาวเขาถืกเลขถืกหวย
มาเฮ้ย มากินต้มไส้นะแม่เฒ่าเอ้ย
มาแม่ มาแม่ เจ๊ ต้มไส้นี่แซ่บๆ นี่ แจ่วเพี้ยแจ่วบีขมๆ มา
ซื้อมาให้แม่เฒ่าน้อยแน่
อันนี้ข้าวเย็นนี่ กินข้าวตัวนี้
เอากินกระเปียก
เอาซื้อเพิ่มให้กินผัวเฮา
เปียกนะ
สบายดีพี่น้อง อันนี้นะ
นะ หนึ่ง
เอาเอา
เบิ่งดูกล้อง เป็นมืออีกแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้อง ชิมก่อน
นี่ ต้มเปื่อยแล้วค่ะ
ซี้นอะไรวะ ซี้นงัว เหมือนหมูเนาะ
ไส้งัว
ไส้งัวแซ่บ ไส้งัว ครับ ครับ มือลูกไปเลย เฮ้ย มันน้ำมันสบาย
เป็นไงใจดี ฮักแพงเพิ่นแบ่งมาให้แม่หมอนกิน คนฮู้จักกัน นางอ้นก็ ใส่หัวข้อคักจะได้หัวข้อคลิปเพิ่น
เอ้าอ้นแล้วว่า ผู้บ่าว เอามาให้มา
ใส่หัวข้อคักจะได้มีผู้บ่าวเอาใส่มาให้กินมาสั่นโอ้ย
อันนี้
ออกว่า อยากว่าหยอกแม่แล้วใส่หัวข้อนั่นให้ FC หัว
มามาเลย
ผู้บ่าวมาอยู่ไสเนาะพี่น้องเอ้ยมีเด้อ
มีคนอยากแพงอยู่แล้วมาป่า
เออ มีคนฮักเฮานี่คนฮู้จักกัน หลายปีแล้วแต่เข้าอยู่ตะหมทหารกับพ่อเขาพูน จะมาเห็นกันเหรอ
อืม
เขาก็มาเห็นกัน แล้วเราเป็นพ่อค้าซื้องัวซื้อควายขาย
ก็
แล้วราคางัวขาย ขายในบ้านเราอยู่เฮือนเราหน้าแล้วเราแบ่งมาให้กินนี่นะเราขายเป็นตัวก็ขายขาขายก็อันแบบเอาคั่วขายก็ขายนะ
อ๋อ อืม
ขายเป็นกิโลนะ
มาเด้อมาเด้อ
แบ่งมาให้กินบ่ได้แม่นอีหยังดอก
เอออย่าดื้อ เราจะฟังแง่ฟังใครเป็นประกาศ
หมู่ครูจะอยู่ตรงทหารกับพ่อนางอ้นนางมนพูน จะเข้าสัมมนาพูน
เอาเรียนอ้นเขียนหัวข้อ โทรหาแล้วเหรอ
นั่นน่ะไม่ใช่หัวของนั่นน่ะ นั่นนะจ๊ะตั้งบ้าอะไรเหรอ เขาไม่ใช่หัวของนั่นน่ะ เขาโอนให้แล้วเงินเด็กค่ะ
ฮะ
ยากเนาะ
ผ่าน
เจ้าครับ
อีนางเหรอ
เออชื่อดีนะมา โทรหามันเลย หึโทรหามันบ่
โทรอะไรเขาโทรหามันนะ งานมันโทรหา
มันถูก40,000บ่ น้องมันน่ะ อืม มันกระดวงเขาในพนันนี่แหละถือคุ้งวด ไปไม่เป็นแฟนจากงาน คือลายไปจ่อย มันไปใส่การแฟนไปงานไปอีกแฟนไป เออเป้าแล้วมัน เออแล้ว อย่าเลย รวมหมดเลย บนล่างนี่เห็นถือสิค่ะ ซื้อทั้งบนทั้งล่าง ชุดก่อนนะซื้อเด็ดไป
ล่างออก99
ไป
9908ก็ ไปนั่ง
มาเลยลูกอ่ะนี่เข้ามานี่ ที่มึงอ้ายแดง
ออโต้กินยังออโต้
เอาเดี๋ยวลูกอ่ะก่อนนะ ได้ปะ
เป็นอยู่บ่ดูดฮะ
เป็นไร เป็นแล้วโอ้ย เป็นแล้ว
ต้องมาเป็นบันไดป่า เสือขับเป็นยังเนาะไผ่อ่อนนี่
อืม งัวเขาได้กิน
มาเนี่ยก่อนเนี่ย ไป ไปเรียกกันเลย
เพิ่มแล้วแหละ
ไปเรียกกันเลยไป
ไปไป แบ่งให้แม่มือกับพี่น้องเอาไปกินนะ
ไป โอ้ย
เอาไปเดี๋ยวเอามาหน่อยเด้อกระโถเด้อเอาไปกินเด้อ กินว่า
เอาละ อันนี้อันนี้นั้น
เฮ้ยว่ามันบ่ได้ใจจะป้าแบบนั้นนะ
ฮะ เออ
นี่เฮ้ยมันผมเฮ็ดจะพอมันบ่อ้น
เอ้ย ข้าวนี่ให้ไปในนี่นะ
อืม
เฮ็ดจะพอมัน
อันนี้อันนี้ อันนี้
ใจเฉยๆไร
เออข้าวนี่ให้ไปในนี่
ยาเห็นลาย
โอ้ยเฉพาะมันเห็นพอมันให้เห็ดไข่
ยาเห็น
เอ้าเบิ่งอันคนดำน้ำเมาดีๆเนาะอ้นพ่อมาเพิ่นว่าให้คือเจ็บคือปวดนี่ตำอ้อย
ยาเห็นลาย
อืม
มีทองและยาเห็นลายยาเมาละเห็นลายไปพ่อ เพื่อนนะ
แต่แม่เพิ่งให้กัดขอบโต๊ะ
บอก
กัดขอบโต๊ะนะฮะ
เอามาเด้อ
เดี๋ยวคลิปต้องสนใจมัน
ให้เราไปถิ่มได้
เดี๋ยวคลิปมันต้องสนใจมันเสร็จเลย ไปก่อนนะเรียกก่อน
ไปเถอะนะพากันไปเถอะนะ โอ้ยพ่อมันบ่เสร็จผมมีลูกแห้งๆเลยแป้งเปิ้งกับบ่ทา
เฮ้ยเบิ่งเหรอ
โอ้ย แห้งว่ะ กายได้เป็นเติมเลย9 นาทีเลย
ไป
เอาคลิปหมดแล้ว
เขาสิไปนี่แหละ
ไม่จะบอกไปก่อน
เอาชิ
ไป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 
งำก้นป้าแล้ว
ไปก่อนนะ
ชูห้อง ชูห้อง
แลนไม่ได้พอแล้ว แลนไม่ได้พอแล้ว
ไป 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 กินบ่เลย ไป ไป ไป
เฮ็ดเวียกนำพ่อมึงเด้อ ขี้ปูนให้เด้อ
นี่ นี่ ต้องนี่มา
พ่อมันอุกใจไปเฮ็ดเวียก
ขี้ปูนให้
ไปหาเงินน่ะ
ลูกพันแบบนี้นะ สิให้นำลูกนะ โอ้ ความหมายน่ะ
มานี่
มึงสิไปที่บ่สิ้นเดือนเนี่ย
ไปแล้ว ไปทางผัวทางเมีย
เออ โทรทางเมีย เออ เอาไปให้ย่าเอา
โทรหาย่า
เออ บอกเพิ่นแล้ว
หน้าก็สิ
เอาไว้
เอาก็บ่แม่นดอก อุ้มเอาปล่อยไปสิแล เฮาว่านี่แหละ เจ้าไปอุ้มไปเอามันเจ้าก็เมื่อยแล้วว่ะ
มาเยอะ มาเยอะ
อุ้มบ่ไหวดอก คนบักใหญ่
มาเยอะ มาเยอะ มาแล้วมาเด้อ บักโลนเด้อ มาแล้วมาเด้อ
เออ ครอบครัวเมียน่ะ
หมดไว้
จะหมดไว้ พร้อมกันเก็บเงินน่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
ไปยังพากันย่างห่วงอยู่บ้าน
เฮ้ย ก็ไปผมบอก
เป็นหยัง บ่ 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 ไปเอาไปหมด
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
ใส่งัวเนี่ยมันเพื่อที่จะมันเป็นไข่มาปะ
เอา
ปิ้งครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย
ลาไปก่อนพี่น้อง